หลังเด็กๆไปโรงเรียนแล้วพ่ออินแม่แอนทำอะไรกันนะ เดี๋ยวอันนี้โป๊อยู่ป่ะ อุ้ยนุ่มกระโจมอยู่เลย
เกลียดที่สุดคือการมาที่นี่นะ เพราะว่ามาทีไรคือหมดวันตลอด
แต่แต
แต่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 ใครไปใครมาอยากจะซื้อดอกไม้หรืออุปกรณ์เยอะแยะเนี่ย
่
มาที่เนี่ยที่เดียวจบมากเลย ไปเก็บดอกเข็มในหมู่บ้านมาปักให้เขาเพื่อให้สมกับเป็นวันไหว้ครูเนาะหมดวันฉันและเธอ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นคอนเทนต์หลังเด็กๆไปโรงเรียนแล้วพ่ออินแม่แอนทำอะไรกันนะ จริงๆก็คือตั้งแต่เช้าตรู่เนี่ยจะมีการส่งนักเรียนสองรอบนะคะก็คือมีส่งน้องเกรซน้องกายก่อน ส่วนน้องเกรซเนี่ยส่งอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็คือพ่ออินกำลังส่งน้องเกรซน้องกาย ซึ่งเกรซก็จะลงไปก่อนเพราะว่าเป็นโรงเรียนที่แวะส่งก่อนแล้วก็ตามมาด้วยกาย ส่วนตอนนี้ก็คือส่งทั้งเกรซและกายจบแล้วกำลังมุ่งหน้ากลับบ้านเพื่อไปส่งน้องเกรนอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมาติดตามชมกันดีกว่าว่าชีวิตของพ่ออินแม่แอนเนี่ยส่งนักเรียนเสร็จแล้วเออมันจะมีเวลาช่วงสายๆช่วงก่อนจะไปรับนักเรียนกลับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรกัน อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ว่าตามมาครับอ่าตอนนี้ถึงบ้านแล้วมีคนมาต้อนรับด้วย สวัสดีครับน้องเกณฑ์ <laughs> เอาไปไหน น้องเกณฑ์อุ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีกล้องทำไมอยู่ไหนละกินข้าวยังครับ ยังเลยอ่าพี่ยืนทำให้อยู่โอ้นี่นี่นี่วิ่งนะเกณฑ์กำลังทานข้าวเช้านะครับก่อนไปโรงเรียนกินเยอะๆนะจะได้ไปโรงเรียนไม่หิวโอเคป่ะเกณฑ์อันนี้กินอะไรเช้านี้ อ่ะเดี๋ยวปล่อยเด็กน้อยกินข้าวก่อนคือปกตินะฮะวันชีวิตหลังส่งเด็กนักเรียนเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองวันเป็นวันที่มีธุระกับวันไม่มีธุระพอดีวันนี้เป็นวันที่มีธุระมันก็จะไม่เหมือนกันอันนี้คือห้องนอนนะฮะสภาพก่อนเข้าห้องแต่งตัวแม่แอนส่งสัญญาณมาว่ายังถ่ายไม่ได้นะทำไมอยู่คะโป๊อยู่เหรอนั่นแหละที่ผู้ชมเขาอยากดูอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มาแบบไม่นัด
มาไม่ไม่ได้แน่อันนี้คือเลียวจริงๆเลยเดี๋ยวอันนี้โป๊อยู่ป่ะอุ้ยนุ่มกระโจมอยู่เลย
เอาผ้าคลุมไหล่
มารู้เปล่าถ่ายอะไรอยู่
ถ่ายวอล์กปะ
ถ่ายวอล์กชีวิตหลังส่งเด็กนักเรียน
จังมาก
กำลังบอกถึงกล้องว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่มีธุระคือปกติอาจจะมีวันไม่มีธุระกับมีธุระ
ใช่
นะเวลาพ่ออินกลับมาแล้วเนี่ยจะส่งไม้ผลัดมาให้แม่แอนแม่แอนจะมีหน้าที่ไปส่งเด็กนักเรียนรอบสองก็คือส่งน้องเกรนจริงๆพ่ออินมีสองทางเลือกก็คือถ้าเป็นวันสบายๆบางทีถ้าง่วงก็จะนอนต่อเพราะว่าตื่นตั้งแต่ตีห้าใช่ไหมแต่ว่ามันก็บางทีก็ยังไม่ถึงเวลาคือเรานอนหลับเลยไม่ได้อะคือบางทีต้อง
ใช่น้องเกด
relax ก่อนนิดนึงก็จะมีแบบลงไปเล่นเกมบ้างไปนั่งดูซีรีส์บ้างให้มันแบบ relax แล้วก็งีบสักประมาณ
ใช่
สองสาม ชั่วโมงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่มีธุระเนาะเดี๋ยวส่งต่อภาพไปที่แม่แอนนะแล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันอีกที
ไม่ได้ละ เดี๋ยวขอรีบแต่งตัวก่อน
อ่ะโชว์หน่อย โอ้โห ดูไม่ได้ดูไม่ได้เอาเซนเซอร์นิดนึงโอ้นี่นี่นี่
แสดงอ่าถึงเวลาที่แม่แอนที่บอกว่าแปะมือกับป๊าป๊านะคะ จะต้องขับรถไปส่งที่โรงเรียนแล้วไปขึ้นคาร์ซีทเรียบร้อย เราก็เป็นคนขับนะคะ นี่เลยอาเจ๊ นั่งข้างหลังคนเดียวสบายไหมครับ สบายมาก สบายมากเลยเนาะโอเค เดี๋ยวมามาขอตัวขับรถกันนะคะ อ่าไปโรงเรียน ไปโรงเรียนคุณครูมารับแล้ว สวัสดีค่ะ ก็ส่งน้องเกรนเรียบร้อยแล้วนะคะ คืออันนี้ก็จะเป็นภารกิจแบบช่วงเช้าของแม่แอนนะ เมื่อกี้ส่งเสร็จก็คือ แปดโมงยี่สิบค่ะ น้องเกรนเข้าเรียน แปดโมงครึ่งพอดี เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันต่อ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีเลยนะคะ ขากลับรถติดนิดหนึ่ง วันนี้นะคะ เนื่องจากเป็นวันพระจีนนี่เลย เราก็จะมีการไหว้ผลไม้ เดี๋ยวรอป๊าป๊าจุดธูปแบบหนึ่ง พร้อมหรือยังคะป๊าป๊า
ยังไม่พร้อมใจเย็น
วัยรุ่นใจร้อนค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาเราสองคนออกไปทำธุระปะปัง
วันนี้มีธุระอะไรบ้าง
วันนี้นะคะก็คือเนื่องจากเป็นวันพุธพรุ่งนี้โรงเรียนน้องเกล็นจะมีพิธีไหว้ครู และดันได้เป็นตัวแทนถือพานไหว้ครูค่ะ คือโรงเรียนนี้กิจกรรมเราต้องจัดหาพานไปเองอะไรประมาณนี้นะคะ แม่แอนก็เลยแบบว่าดันด้นไปปากคลองตลาด เพราะที่บ้านเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย พวกแบบดอกไม้สดแถวนี้ใช่
ต้องไปทำพานเหรอ
แต่ว่าคงไม่ทำเอง ตอนแรกตั้งใจจะทำนะ แต่อาทิตย์ที่แล้วผ่านไปแถวนั้นรอบหนึ่งแล้วก็คือ พอไปถามเขาราคาสั่งมันก็ไม่ได้แพง
ทำสวยกว่าด้วยแหละ
ใช่ทำสวยกว่า
<laughs>
ถ้าเราซื้ออย่างละนิดอย่างละหน่อยทำพานกระจิ้งกระจ้อยอะไรอย่างเงี้ย รวมๆแล้วมันแพงกว่า เราก็เลยแบบเออสั่งไปเลยได้พานมาด้วยในมูลค่าแบบสองร้อยบาทอะไรอย่างนี้
แล้วพอดีเรามีธุระแถวๆสำนักงาน
ที่ดินกรุงเทพ
ที่ดินกรุงเทพอะเนาะ
ก็เลย
เราเราจะไปเอาโฉนดเราคืน <laughs> คือตอนนี้เราปลดจำนองค่ะบ้านของเราปลดหนี้เรียบร้อย
รวบยอดวันเดียวกันถูกต้องค่ะ ปลดหนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะคะดังนั้นเราก็จะไปทำเรื่องให้มันเรียบร้อยด้วย
อืม
โอเคไปดูกัน
ไปดูกันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงสำนักงานที่ดินแล้วนะคะ เกลียดที่สุดคือการมาที่นี่นะ เพราะว่ามาทีไรคือหมดวันตลอดนะ แล้ววันนี้เราก็เหมือนแบบกะเวลาไม่ได้ก็เลยออกเช้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคนเยอะแค่ไหน พุธที่แล้วมาแล้วแบบเอกสารไม่ครบค่ะ เลยต้องมาใหม่ คราวที่แล้วอ่ะมีหกสิบคิว มาดูกันว่าวันนี้มีกี่คิว
ขอเชิญหมายเลข หนึ่ง
จำนวนรอสี่สิบสองคน
ศูนย์ ศูนย์
โอ้ my god อ่ะเมื่อกี้ที่บอกว่า
ศูนย์
สี่สิบสาม สี่สิบสอง คิวเนี่ย ก็คือจริงๆไม่ถึงขนาดนั้นนะ อันนั้นมันเป็นคิวรอแบบตรวจเอกสาร
งาน
พอเช็คเอกสารเสร็จเข้าไปก็คือแป๊บเดียวรอคิวเดียวได้เลยนะ แล้วตอนนี้รออะไรคะ
พอพิมพ์ดีดแป๊กๆเป็นระบบคลาสสิกจริงๆนะข้าราชการไทยเดี๋ยวนี้เขามีบล็อกเชนเทคโนโลยี
รอพิมพ์ดีดตะล็อกตอกแตกตะล็อกตอกแตก
เอ็น เอฟ ที อะไรเนี่ยเราไม่ใช้อะเราใช้ต๊อกแต๊กเนี่ยคลาสสิก
ไม่แต่บางทีก็เข้าใจเขานะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เอกสารมันแบบเก่าแก่ผ่านมือหลายมืออันใหญ่ไงนึกออกป่ะ คือการใช้พิมพ์ดีดอ่ะมันก็พิมพ์ได้แบบแม่นยำมากที่สุด เครื่องปริ้นมันก็ปริ้นไม่ได้เพราะว่ามันมีตำแหน่งช่องเยอะป๊าป๊ามันผิดพลาดได้ง่ายมาก
เดี๋ยวนี้เขามีสินทรัพย์ทางดิจิทัลระบุโดยบล็อกเชนเทคโนโลยีแล้วทำไมเราไม่เอามาใช้กัน
อ่ะ
ร ไป
รอไปตอนนี้เริ่มหิวแล้วอ่ะ
ฮะกี่โมงเองสิบโมงครึ่งอย่าเพิ่งยังไม่ใช่เวลา
อ่ะงั้นเราก็นั่งรอไปนะคะ
แต่แต
เต้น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 
่ มารับลูกชายกลับบ้านแล้ว
ใช่แล้วนะคะ
ที่อยู่ที่สบายใจที่สุดเนี่ยที่ไหนรู้ไหมมามา
ที่บ้านเขาอะ
ที่บ้านที่ปลอดหนี้
ใช่ค่ะ
อยู่แล้วแบบบ้านของเราแท้จริง
ถูกต้องคือจะบอกว่าเราสองคนเก่งมากเลยนะ
ว้าวทำไมชมตัวเองอ่ะทำไมมาชมตัวเองอ่ะ
ที่แบบ ก็คือทำงานขยันขันแข็งเก็บเงินผ่อนบ้านหมดภายในระยะเวลาประมาณสามปีสี่ปีแค่นั้นเองอ่ะคือแบบว่า
ชีวิตปลอดหนี้สบายใจอ่ะ
โอ้โหแต่อย่าถามว่าตอนนี้เงินในกระเป๋ามีเท่าไหร่นะคะ
เออ
ไม่มีค่ะ
<laughs>
โปะหนี้บ้านหมดค่ะ
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวไปทำภารกิจกันต่อดีกว่า
ต่อค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงปากคลองตลาดแล้วนี่ดอกไม้คือเขาเต็มมากเลยนะคะคือจะบอกว่าถ้าใครไปใครมาอยากจะซื้อดอกไม้หรืออุปกรณ์เยอะแยะเนี่ยมาที่เนี่ยที่เดียวจบมากเลยแล้วก็โชคดีที่แบบมันไม่ไกลบ้านอะไรเงี้ยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดอกไม้ที่เราสั่งไว้เสร็จหรือยังอ่านี่นะคะเป็นพานที่เราสั่งเอาไว้นะตรงนี้ก็คือจะเป็นพานไซส์เล็กนะคะคู่หนึ่งสามร้อยบาทถ้าซื้อเดี่ยวก็คือสองร้อยบาทแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยก็คือใครมาน่ะสั่งได้เนาะเขารับจัดพานไหว้ครูเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ก็จะมีพานของเกณฑ์หนึ่งพานก็คืออันนี้แล้วก็อันนี้เพื่อนๆเกณฑ์เขาฝากซื้อมานะคะก็จะอาสาเอาไปทีเดียวไหนๆเรามาแล้วคนอื่นเขาจะได้ไม่วุ่นวาย <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าต่อไปเราจะทำอะไรกันดีนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ดอกไม้เดี๋ยวโชว์เต็มที่เมื่อกี้คือมองไม่เห็นเท่าไหร่นะคะแม่แอนเลือกเป็นโทนสีส้มอันนี้คือความชอบส่วนตัวอันนี้พานของน้องเกล็นเพราะว่าเป็นตัวแทนก็จะต้องแบบอลังการนิดนึงส่วนอันนี้คือที่เพื่อนๆฝากซื้อนะคะพอดีดอกเข็มไม่มีก็เลยแบบว่าเอาเป็นแบบนี้ให้น้องแบบไหว้ครูเดี๋ยวแม่แอนก็จะไปเก็บดอกเข็มในหมู่บ้านมาปักให้เขาเพื่อให้สมกับเป็นวันไหว้ครูเนาะเพราะว่าตรงนี้มันยังมีแบบว่าที่แซมๆได้ใต้ดอกสีชมพูอะไรเงี้ยนะคะเราก็จะปักไปเพิ่มเนาะไปไปเก็บดอกเข็มกัน <laughs> อุปกรณ์เราก็จะแบบพร้อมนิดนึงแต่ตอนนี้คือแดดร้อนมากเลยต้องออกมาเพราะว่าเดี๋ยวกะว่าจะเอาดอกไม้ไปฝากให้น้องเกล็นที่โรงเรียนเลยพรุ่งนี้น้องจะได้ไม่ต้องพะรุงพลังอะไรเงี้ยค่ะอ่านี่นะคะคือจะบอกว่ามันไม่ได้แบบเป็นดอกเข็มแบบพุ่มใหญ่ๆอ่ะอันนี้คือหลายพุ่มประมาณห้าพุ่มมารวมๆกันนะคะเราก็จะตัดประมาณนี้แหละ <laughs> เก็บมาซะเยอะเลยนะคะนี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเสียบประมาณอย่างนี้เดี๋ยวมาดูกันค่ะนี่แหละค่ะผลงานการแซมดอกเข็มนะคะอันนี้ของเพื่อนลูกเราก็ไม่น้อยหน้านะคะเราปักธูปเทียนแถมให้เขาด้วยน่ารักไหมล่ะ พอบ่ายๆนะคะเราก็ได้เวลาไปรับเด็กๆกลับจากโรงเรียนแล้วค่ะหมดวันฉันและเธอ <laughs> ก็เป็นยังไงบ้างนะคะกับภารกิจคุณพ่อคุณแม่เมื่อไม่มีลูกอยู่บ้านจริงๆเอาบางทีก็แอบเหงาแต่ก็เรารู้สึกว่าแบบเออบางทีเราได้พักจริงจังนะได้ทำธุระจริงๆได้แบบเบาพักสมองได้พักหูอะไรอย่างนี้นะคะ
เออได้มีเวลาไม่มีเวลาของเรา อ่าฮะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปรับน้องเกล็นก่อนละกันนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย